อะไรธาตุต้องการกรรม คือเก็บไว้ก่อนก็เก็บเก็บเก็บไปเรื่อยๆคืออาจารย์ไม่เคยเก็บแบบนี้ไงตอนเด็กๆตอนเด็กๆก็ไม่ได้เด็กหรอกนะเออตอนไหนเริ่มเรียนตอนแรกๆอะก็โจทุกอย่างแล้วไม่รู้อะไรมันสำคัญเนาะแต่ครูอาจารย์ท่านบอกไม่ใช่ไม่บอกนะแต่เราฟังไม่รู้เรื่อง คือครูอาจารย์ท่านบอกทุกอย่างเลยแต่เราหูดับเอง เออเราจะหูดับเพราะเราอะไรของอาจารย์วะพูดไม่รู้เรื่องเลยแต่จริงเราไม่รู้เรื่องเองเราก็โทษอาจารย์โทษคนนู้นโทษคนนี้เราไม่รู้เรื่องเพราะเราเหมือนเด็กน้อยอ่ะเข้ามาในวงการใช่ไหมเราก็จับประเด็นไม่ได้ดีคราวนี้พอเราเริ่มโตขึ้นเราเริ่มเห็นแล้วว่าประเด็นของเราเนี่ยเพราะเราไม่เคยแบบแยกแยะอะไรเลยตอนเด็กเราจะเอาเนื้อความเยอะแล้วตีความ พอเรามาได้เห็นแล้วว่าโทษมันคือมันจะเกิด มันจะเกิดผลระยะยาวไปเลยมันจะไม่มีคำศัพท์ในการกลับ วิชากลับมันจะแบบมีปัญหามากเลยเพราะคำศัพท์มันไม่มีแล้วศัพท์มันไม่เคยแยกไว้ว่าเป็นธาตุต้องการกรรมไม่ต้องการกรรมโลโกตาปัจจัยก็มีปัญหาอีกเรื่องวาจกอีก งั้นในเด็กหนึ่งสองเนี่ยจึงควรที่จะสังเกตเรื่องธาตุต้องการกรรมกับไม่ต้องการกรรมไปเลยในการแปล โอเคป่ะ เริ่มเครียดอีกแล้ว อ่าสังเกตยังไงเช่นอย่างเงี้ย พินทิตวา เจ้าตวาปัจจัยเนี่ยแปลว่าแล้วอยู่ในเรื่องถัดไป มันจะเป็นได้แค่สองวาจกคือเป็นกัตตุวาจกกับเหตุกัตตุวาจก เหตุกัตตุวาจกมันจะต้องมีนะครับ เน นยะนาเปนาปยะมีเสระเอยอยะนาเปอปยะมันมีไหม ไม่มีแสดงว่าเนี่ยเป็นอะไรกัตตุวาจกแน่นอน เราก็แอบดูเฉลยเลยว่าเฉลยเนี่ยแปลว่าอะไร มันแปลว่า พินทะแปลว่าทำลายครับ ทำลาย ตวาแปลว่า เนี่ยกัตตุวาจกแปลอย่างเนี้ยคือแปลศัพท์ได้เลย กัตตุวาจกคือเราแปลศัพท์แล้วก็แปลการเวลาเลย ทำลายแล้ว มันมีข้างหน้าคืออะไรครับ เออทำลายซึ่งเนี่ยซึ่งสีไอ้พิทะเนี่ยแปลว่าทำลาย เป็นธาตุต้องการกรรม ทำลายแล้วซึ่งสี แล้วเรารู้อีกนะว่าตัวเนี้ยมันประกอบกับปัจจัยในหมวดที่เท่าไหร่ เห็นนอนหนูไหม
ทิวท่า
อ่าเป็นตปัจจัยไหมไม่ใช่ตปัจจัยพิทะเนี่ยพิทะเนี่ยเออมันมาจากอะไรเอ๊ะมันมาจากพิทะธาตุ แล้วทำไมมันมีตัวซ้อนอ๋อ ตัวซ้อนเป็นนอหนู ที่สุดวะใช่ที่สุดวะมันคือนิธิหิตมาก่อน เรากำลังลงปัจจัย อา เอ ปัจจัยในหมวดที่สองรูทธาตุอยู่ครับ เนี่ยคือข้อพิจารณา พอบวก อา เอ ปัจจัยในหมวดรูทธาตุมันจะเป็นธาตุต้องการกรรมครับมันจะเป็นธาตุต้องการกรรมแปลว่าทำลายแปลว่า ซึ่งทำลายซึ่งเป็นธาตุต้องการกรรม แต่กับการเจ้าพิทัตัวเดียวกันนะพิทัตัวเดียวกันนี่แหละ พิทัตัวนี้นะถ้าเรามาบวกปัจจัยอีกหมวดหนึ่งคือหมวดที่สามบวกยักษ์ปัจจัยในกระบวนการ มันจะกลายเป็นพิชะแปลว่าแต่เป็นธาตุไม่ต้องการกรรม ดังนั้นธาตุที่เป็นสัญลักษณ์เดียวกันอาจจะมีการเปลี่ยนสภาพไปด้วยถ้าผูกปัจจัยที่ต่าง อ่าอึมครึมอีกแล้ว อยากจะฟังอยากจะรู้เรื่องไหมเรียกไปทำแบบแบบท้ายนะออกข้อสอบป สามประจำเลยชอบถามว่าพิทธาตุเป็นธาตุต้องการกรรมหรือไม่ต้องการกรรม เออต้องตอบเป็นสองกรณี ธาตุพิทธาตุบวกกับเนี่ย พิทธาตุเป็นสักกรรมธาตุหรือเป็นอกรรมธาตุจงอธิบายออกมากี่ปีแล้วเนี่ยหกแปดหกเจ็ดหกหนึ่งห้าเก้าทับสองห้าหนึ่ง ออกตลอด อ่าเวลาถ้าถามพวกเนี้ยนักเรียนจะต้อง ตั้งสติเลย แยกกรณี พิทธาตุถ้าลงในหมวดรุทธาตุหมวดที่สองคือลง อา เอ แล้วลงที่ขีดเจ้าธาตุจะเป็น สักกรรมธาตุถ้าต้องการกรรม สำเร็จรูปเป็น มาลงที่ขีดเข้ามาใช่ไหมมันก็เลยต้องอาเทศเป็นที่สุดวัดเป็นอะไรทิทัตติแปลว่าย่อมต่อยหรือว่าย่อมทำลาย ทำลายซึ่งต่อยซึ่ง ขณะที่ถ้าเป็นรูเอ่อพิทัธาตุเนี่ยลงปัจจัยในหมวดที่สามครับหมวดรุทธาตุคือลงยะปัจจัย มันจะมีความหมายเป็นอากรรมธาตุ อ่ามีรูปยังไงเมื่อพิทะบวกกับยอยักษ์ ยอยักษ์เนี่ยชอบแปลงเป็นตัวสั้นๆจะกลายเป็นพิชะ พิชติจะแปลว่าย่อม แตก แตกต้องการกรรมไหมไม่ต้องเช่นแก้วแตกเนี่ย แตกไม่ต้องการจะทำลายต้องทำลายซึ่ง นั่นคือความซับซ้อนของภาษาเนี่ยที่มีความละเอียดคือนักเรียนจะเป็นแบบจะได้ฝึกใจด้วยใจเราจะละเอียดขึ้นจากการฝึก ละเอียดด้วยแตกละเอียด เอาใจแตกสลายละเอียดเนาะอาจารย์ ผิดหวังมาเยอะแล้วเจ็บมาเยอะแบบอันนี้ก็ไม่ใช่อีกแล้วอันนี้ก็ไม่ใช่อีกแล้ว อ่าเห็นหรือยังเห็นแล้วเห็นเนาะก็จะมีภาพที่ถามบ่อยๆในข้อสอบป สามเนี่ยถามเยอะมากเขาจะถามแบบพิยธาตุเป็นธาตุแบบไหนไม่เลยต้องแยกเป็นสองกรณี หรือมุจธาตุเองก็ถาม มุจธาตุ ถ้าลงธาตุลงปัจจัยในหมวดที่สอง ก็จะเป็นธาตุต้องการกรรม หมวดที่สองเนาะรุธาตุลง R หรือ A ปัจจัยแล้วก็ลงนิหิตที่ต้นธาตุถูกปะ มุจ ลง R A แล้วลงนิหิตก็กลายเป็น บุญจักไหมนิหิตมันกลายเป็นที่สุดวัด อ่ะความหมายก็ต้องเป็นความหมายแบบต้องการกรรมคือ ปล่อย ย่อมปล่อย ปล่อยซึ่งอะไร เช่นตอนนี้อาจารย์ต้องปล่อยนักเรียนล่องลอยไปก่อน ล่องลอยไปใกล้แล้วนักเรียนอ่อนเพลียแล้วอาจารย์ใกล้แล้วแหละจะครบแล้วนะ ต่อมาถ้าเราเอาธาตุเนี้ยไปบวกกับปัจจัยหมวดที่สามครับหมวดรุทธาตุก็คือยักษ์ปัจจัย จะเป็นธาตุที่ ไม่ต้องการกรรมความหมาย อ่าพอบวกกับยอยักษ์ปุ๊บมันจะกลายเป็นตัวซ้ำ มุจจะแปลว่า ย่อมหลุดหรือย่อมพ้น มุจจะมุจจติย่อมพ้นย่อมพ้นพ้นมันจะพ้นจากอะไร วิมุตติพ้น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 จาก นะ นะโอเคป่ะอันนี้ได้ข้อสอบไปข้อแล้วออกข้อสอบบ่อยเลย นักเรียนก็ต้องแบบมีการพิจารณาให้รายละเอียดว่าเงื่อนไขคืออะไรในการแยกแยะธาตุพวกนี้ บางทีก็มาแบบนี้เลยเห็นไหม มาแบบว่าพิชติกับพิทติแปลว่าอะไรลงปัจจัยอะไรบ้างในธาตุหมวดไหน อ่า นักเรียนตอบได้ไหม ตอบได้ว่าสองตัวเนี้ยมันคือ คืออะไรมันคือพิทธาตุเหมือนกันเลยถูกป่ะเพียงแต่มาลงปัจจัยมาต่างกันถ้ามันมีตัวพยัญชนะที่สุดวรรค มันคือนิธิใช่ไหมครับอาจารย์มันคือการลง ลงปัจจัยในหมวดที่สองรูทธาตุนะครับลงอาเอปัจจัยและลงนิธิที่ต้นธาตุ ส่วนถ้าเกิดเจอพิชติเห็นตัวซ้ำๆมันคือยะปัจจัยในหมวดที่สามมาลงปัจจัยในหมวดยุวธาตุมา
ยะ
อ่าและอาจของธาตุครับถ้าเป็นหมวดที่สองจะเป็นธาตุต้องการกรรม ถ้าลงเป็นยะปัจจัยจะเป็นธาตุไม่ต้องการกรรม ได้ไหมได้ไหม พินทติต้องการกรรมแปลว่าย่อมปล่อยหรือทำลายมันจะต้องรับเรื่องซึ่งไง ส่วนพิชติแปลว่าย่อมแตกไม่ต้องการกรรมแบบนี้ ก็ได้ไปเลยนะแบบห้าคะแนน ดีไหมดีไหม เยี่ยมสงัด ประมวลไม่ทันแล้วใช่ไหมประมวลไม่ทันเราก็ควรจะต้องพอแล้วใช่ไหม อาจารย์อย่าฝืนเลยนักเรียนไม่ไหวแล้ว อ่ะสรุปว่าอาขยาตเท่านี้พอพอแล้วโครงสร้างของอาขยาตวันนี้ อาขยาตคืออะไร ตอนถามตอนจบ
กิยะ กิยา
อาขยาตคืออะไร
กิริยา
คือศัพท์อาขยาตคือศัพท์ชนิดหนึ่งศัพท์ที่กล่าวกิริยา
กิริยา
อาขยาตคือศัพท์
ที่
กล่าวกิริยากิริยาคือความทำ กริยานะคือความทำคนคนสมัยก่อนเขาอธิบายเราฟังนะว่ากิริยาคือความทำนะ แล้วก็เป็นต้นว่าอะไรบ้าง
กี
อ่าเป็นต้นว่ายืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดชื่อว่าอาขยาตซึ่งท่านแสดงเรื่องของ แสดงเรื่องของธาตุเลยครับในส่วนของตรงนี้ ว่ายืนเดินนั่งนอนเนี่ยไม่ได้สังเกตนะ ศัพท์กล่าวกริยาคือความทำเป็นต้นว่ายืนเดินนั่งนอนแบบนี้เขาเรียกว่าอากรรมธาตุธาตุไม่ต้องการกรรม ส่วนกินดื่มทำพูดคิดนะครับ เป็นธาตุที่ต้องการกรรม ใช่ไหมกินซึ่งอะไร ดื่มซึ่งอะไรทำซึ่งอะไรพูดซึ่งคิดซึ่ง เป็นธาตุต้องการกรรม นะ ชื่อว่าอาขยาตอาขยาตนั้นประกอบด้วย วิภัตติ กาลบทวจนะบุรุษธาตุวาจก ปัจจัยเพื่อเป็นเครื่องหมายเนื้อความให้ชัดเจนเรียกต่อไปครบนะ เพราะพวกนี้เป็นเครื่องหมายเนื้อความให้ชัดเจน และ ในแปดเครื่องปรุงเนี่ยครับมันมีเครื่องปรุงที่เด่นๆอยู่สามอย่างคือ วิภัตติขึ้นมาก่อนเลยใช่ป่ะมันเป็นตัวชี้บ่งถึง กาลบทวจนะบุรุษ แล้วก็ปัจจัยอะไรนะเครื่องหมายถัดไปคืออะไรธาตุแล้วก็ ปัจจัยปัจจัยชี้บ่งถึงวาจก เนี่ยนักเรียนเอามาทั้งหมดนักเรียนต้องรู้นะแบบย่อที่สุดนักเรียนจะเจออะไรธาตุปรุงกับปัจจัยเพื่อบอกวาจกแล้วก็ปรุงวิภัตติมาใส่ข้างหลัง เข้าใจไหม ถ้าเกิดนักเรียนเข้าใจข้อนี้นักเรียนทำข้อต่อไปได้ถ้าถามว่าวิภัตติอาขยาตจำแนกไว้เพื่อเป็นเครื่องหมายให้รู้อะไรบ้าง วิภัตติอาขยาตทำให้รู้อะไรบ้างก็รู้อะไรการบทวจนะบุรุษไงก็คือข้อมูลเดิมอ่ะ ถูกไหมอ่ะ อ่า อ๋อเลยใช่ไหม ได้นะได้นะวิภัตติอาขยาตมีกี่หมวด
แปดโมง
แปดหมวดถูกไหมแปดหมวดมีกี่การ
สามแปด
สามการนะแล้วอาขยาตอยู่สามการคือปัจจุบัน อดีตอนาคตปัจจุบันคือการที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า อ่านะการที่เกิดขึ้นมันคือคำว่าอุปนะเนี่ยอุปนะเนี่ยว่าเกิดขึ้นเนาะเฉพาะนะปฏิเฉพาะ อดีตการแปลว่าการที่ ล่วงไปแล้วนะมันมีอาตีที่แปลว่าล่วง นะแล้วก็อะไรอีกที่ไปแล้วก็ตาที่แปลว่าแล้วล่วงไปแล้ว นะต่อมาอนาคตคืออะไรการที่ ยังไม่มาถึงเราเห็นคำว่าไม่มาไหม อาคะ ตาแปลว่ามาแล้วอานะเนี่ยมาจากนะที่แปลว่าไม่ การที่ยังไม่มาถึง ได้ปะได้ปะ นี่คือการของอาขยาตมีสามการแต่พอเป็นกริยากิจปุ๊บมันจะลดเหลือแค่สองการคือปัจจุบันกับอดีตถ้าเรื่องกิจนะแล้วก็ดูคำถามดีๆ นะการที่แบ่งออกให้ละเอียดอีกปัจจุบันก็แบ่งเป็น สามคือแท้ใกล้อดีตใกล้อนาคตคำแปลก็ต่างกันใช่ไหมอยู่ย่อมจะ อดีตแบ่งเป็นสามก็คือสามหมวดวิภัตติเลยคือแล้วปัลโลขา อิยัตนีแล้วก็อัจฉตนีถูกปะล่วงแล้วไม่มีกำหนดล่วงแล้ววันนี้ล่วงแล้ววันนี้ อ่ะแล้วก็อนาคตอนาคตการเป็นสองอนาคตแห่งปัจจุบันกับแห่งอดีตนะแห่งอดีตคือเหตุการณ์ที่ไม่ไม่เกิดขึ้นจริง โอเคปะ ไปการได้นะบทเครื่องปรุงที่เป็นบทแบ่งเป็นเท่าไหร่ เป็นสองคือปรัสบทกับอัตโนบทปรัสบทคือ
หมายว่า เขาสอบประโยคสามมันเขาสอบเมื่อหนึ่งสอง
บทสาสะวิภัตติที่สี่แปลว่าเพื่อปะละแปลว่าอื่น
เมื่อเนี่ยเราทำข้อสามได้ก็ทำข้อสองนะ
บทเพื่อผู้อื่น อัตโนบท
ว่าไง
บทโนวิภัตติที่สี่ใช่ไหมบทเพื่อตนก็คือแปลออกมาเลย ถูกป่ะถูกป่ะ แล้วมันเป็นได้กี่วาจก อ่าเป็นวาจกไปได้บ้างเขาจะถามว่า แต่ละบทเป็นเครื่องหมายให้รู้อะไร บทพวกนี้เป็นเครื่องหมายให้รู้ กิริยาที่เป็นจุดๆวาจก ปรัสบทเป็นเครื่องหมายให้รู้กิริยาที่เป็น กัตตุกับเหตุกะ อ่าส่วนอัตโนบทเป็นเครื่องหมายให้รู้
เดี๋ยว ลงมา
รู้กิริยาที่เป็น
ดีแล้วมัน
กัมมะภาวะและเหตุกะ ทันไหมทันไหม
อันนี้อันนี้
เราเคลียร์เครื่องปรุงแปดมาแล้วจบเลยนะเพราะนั่นมันคือแค่ concept นะแต่ว่าที่เหลือคือการสอนเรื่องแก่นไปแล้วที่จะต้องใช้ในการแปลอันนี้เป็นรายละเอียดไว้ต่อไปก่อน
หัวอาจารย์ดีแล้ว
ต่อไป บุรุษจะเป็น สามก็คืออะไรครับปฐมมัธยมอุตตมะนะ จะทราบบุรุษได้ด้วยอาศัย จะทราบบุรุษได้ด้วยอาศัยอะไร เอออาศัยวิภัตติ เขาจะตอบตอบสวยๆว่าอาศัยกิริยาประกอบวิภัตติ เขียนว่าคือก็อาศัยวิภัตตินั่นแหละแต่เขียนว่าอาศัยกิริยาประกอบวิภัตติให้ถูกต้องตามปัญหา โอเคนะอ่ะยกตัวอย่างได้ไหม ได้เนาะโสยาติเขาย่อมไปอวังยาติท่านย่อมไปอ่ะยามิเราย่อมไป ทันไหม ไม่ทันอีกอาจารย์พูดแบบอวังอันว่าท่านนะติแปลว่าย่อมนะยาแปลว่าไปดีกว่า อันนี้คือเวลาเราเขียนทางไวยากรณ์เขาจะแปลเป็นอ่านส่วนใหญ่เรียกเข้ามาอ่านว่ากัน นะต่อไปนะ อ่ะอันนี้เป็นข้อสอบที่นักเรียนเจอแน่หนึ่งสองคือการให้นักเรียนแจกวิภัตติมา และอาขยาต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นวัตมานาเฉพาะฝ่ายปรัสบทเรียนดูโจทย์นะเขาแจกอะไร เท่าที่รีวิวมาเนี่ยส่วนใหญ่ปรัสบทนั้น พอแค่นี้ก็ เยอะแล้ว ท่านก็ไม่ตายอยู่นะก็แบบปรัสบท อะไรก็ดูโจทย์ดีนะ ปรัสบทวัตมานาติอันติสีหามิมานักเรียนเขียนเนี่ยนะกำกับด้วยปฐมมัธยมอุตมะเอกพจน์ถูกพจน์ปรัสบทเขียนให้ครบ อย่ามาเขียนแค่ติอันติเสมิมานะนักเรียนไม่ได้คะแนนนะครับเพราะยังไม่แจกแจงว่าเขาอยู่ในหมวดไหน เออบรรทัดนี้เป็นอะไรไม่ต้องเขียนให้ครบ งั้นศูนย์เลยนะที่ออกมา เออโอเคป่ะ หัวเราะคือคือเป็นอย่างนั้นนะ ต่อไปปัญจมีปรัสบทเป็นอะไรบ้าง
โอ
อ่าเราเขียนก่อนปรัสบทเอกวจนะพหุวจนะปฐมมัธยมอุตตมะแล้วก็ ตุอันตุขีขานินะต่อไปสัตตมีปรัสบท เอกวจนะพหุวจนะปฐมมัธยมอุตตมะ ไอยะไอโยไอยาสิไอยาหะไอยามิไอยามะนะแปลว่าคนพึงนะเขียนไว้ นะเอ๊ะลืมถามเลยปัญจมีแปลว่า จงเถิดขอจงบอกอะไร บัง
บังคับ
หวังอ้อน บังคับแปลว่าจงหวังแปลว่าเถิดอ้อนวอนก็ขอจง อ่าสัตตมีบอกอะไร อ่าบอกอะไรไม่ได้ถามว่าแปลว่าอะไร บอกอะไร ยอมกำรำนะ อ่ายอมตามแปลว่าควรกำหนดแปลว่าพึงรำพึงแปลว่าพึง ใครที่จำได้แล้วก็จำไปเลยนะหรือเรียนจำได้แล้วนี่ก็รอดไปแล้วไงแต่มีเพื่อนที่เขายังจำได้เยอะอยู่ ต้องให้เรียนรอดก่อนคนพึงนะครับอ่าสามไปต่อไปอีกสามอันที่บอกอดีตการมีอะไรบ้าง ปโรขา กิยตนีอัจฉตนีเวลาจำเนี่ยเรียนอาจจะจำไปด้วยกันเลยก็คือปโรขากับกิยตนีใช่ไหมปโรขาปฐมบุรุษเป็นอาอูกิยตนีเป็นอาอู อ่าต่อมามัธยมบุรุษบ้างเป็นบุรุษใช่ไหมปโรขาเป็นเอตถา มัธยมบุรุษของกิยตนีเป็น
โอ
โอตถาครับเปลี่ยนจาก A สองฐานเป็น O สองฐาน แล้วก็สุดท้ายอุตตบุรุษ อามหาเหมือนกันนะ
เหมือนกัน
เหมือนกันเลยคุยวัน ได้ไปตารางดีสองตารางเลยนะจับทีเดียว ทันไหม ทันไม่ไหวแล้วเยอะไม่ไหวแล้ว อีกนิดเดียวจะไปแล้ว ต่อมาอาชตนี อ่าเป็นไรครับ E O
โอ กา
โอตถายืมมาได้เลยครับโอตถาแล้วก็อีมหาจะไว้มหาใช้กับมายังพวกเราเนี่ยจะเป็นมหา เจอมหาขึ้นมายังนะเราจะไม่ทิ้งเพื่อนไว้ใช่ไหมไปกันหมด มหาใช้มายังนะคือเรื่องของประธานสำคัญจริงนะวันนี้เรียนรู้ว่าแปลว่าแล้วอ่ะแต่ขึ้นประธานผิดไหมก็ลบหก ถูกไหม ถูกไหม เออถูกนะ อีอังอังขึ้นอาหาร อีอังขึ้นอาหารต่อไปอนาคตบ้างวิสันติ วิสันติเป็นอะไร สาสาไว้ก่อนเลยใช่ไหมสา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 แล้วก็ใส่เลยครับตีอันติสีหา นิมาแต่เจ้านี้กับมะเนี่ยมันจะมีการพื้นข้างหลังนะเป็นสาสานิสาสา ส่วนกรติปตินะครับอนาคตแห่งอดีตเป็น สาสาเป็นสระอาแล้วก็อะไร อังสุสาสังสุ สาเสเป็นสระเอเนาะสาสาถะ สาสัง สาสามหา ถ้านักเรียนจะท่องจริงเป็นท่องอันนี้ก็ได้นะ คืออาจารย์ก็สารภาพเป็นเป็นสองอาจารย์จำอันนี้ไม่ได้เลย คือไม่เลยอย่าออกอันนี้นะอย่าออกอันนี้นะเราจะถวายแม่กองอย่างนั้น เพราะไม่ไหวจริงมันเยอะอ่ะมันเยอะแบบคนต้องไปจำอันอื่นงั้นอาจารย์ก็จะตกแน่นอนเท่าไหร่เราจะมาจดจ่ออาขยานะตัดทิ้งก็ไม่ได้สมัยก็ไม่รู้นามผิดก็ไม่ไหวเนี่ย อาจารย์ก็ต้องแบ่งแล้วแบบพีชีพไปบ้างโต๊ะห้าแล้วกัน ปีละปีไม่ออกอันนี้นะแต่พอตอนหลังมารู้เทคนิคแล้วว่าเฮ้ยเราดูแค่ชิ้นส่วนก็พอ แค่อะไรอ๋อเป็นสระอานี่หว่า เออสระอาสระเออะ สาสามก็ใช้กับอาหารอยู่แล้วไงนี่ใช้กับอาหาร อันนี้เอก็เหมือนกับพวกแบบโคนของสระอีสระเอ ท้ายเสียงนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเป็นอิงสู่อังสู่นึกถึงอะไรอ่ะตอนอูมาเชื่อมเป็นเนี่ยเป็นอังสู่ ถามนี่ก็ใช้ได้ใช่ปะมหานี่ก็ใช้อยู่แล้วถูกปะ คือแทบจะไม่ต้องจำอะไรเพิ่มเลย ถูกไหม เห็นกันเห็นด้วยกับอาจารย์ไหม เหมือนเครื่องค้างไปแล้ว คือเราดีตาแล้วใช่ไหม นี่คือเรื่องวิพัฒน์นะที่ว่าจะหาไปจุกจิกหน่อยห้าคะแนนนะประเด็นต้องใช้เวลานะไม่ใช่วันเดียวจะรู้เรื่องแบบต้องไม่ใช่วันเดียวแล้วเรียนจะจำมันได้หรอกเรียนก็ต้องรู้บ่อยๆรู้บ่อยๆรู้บ่อยๆนะรู้บ่อยๆเรื่องธาตุธาตุแบ่งออกเป็นเท่าไหร่ครับ แปดหมวดนะธาตุคืออะไร ธาตุคือกริยาศัพท์ธาตุก็คือศัพท์ใช่ไหมธาตุคือกริยาศัพท์ที่เป็นมูลรากเป็นแปดหมวดนะแล้วเรียนจำทีละสี่เนาะภูรุทะทิวะสุ แล้วก็ค่อยจำกอไก่กีคอควายค้าหาตอเต่าตานะแล้วก็จะจำจุระแล้วเวลาจำให้จำประกบกับปัจจัยในกับตัวจบไปเลย นะฮะ ไปต่อธาตุแบ่งเป็นสองคือสักกรรมธาตุกับอากรรมธาตุสักกรรมธาตุคือธาตุเหล่าใดเรียกหากรรมธาตุมีกรรมเป็นได้กี่วาจก เป็นได้สี่วาจกนะก็คือ อ่ะ กัดกรรมเหตุกัดเหตุกรรมก็คือยกเว้นภาวะวาจกเพราะภาวะจกเนี่ยไม่กล่าวกัตตาและกรรม อ่ะก็รู้ว่าถ้าต้องการกรรมยกเว้นภาวะวาจกเป็นได้สี่วาจก ถ้าไม่ต้องการกรรมอากรรมธาตุเป็นได้ เมื่อไม่ต้องการกรรมชื่อวาจกต้องไม่มีชื่อว่ากรรม ก็คือตัดกรรมกับเหตุกรรมใช่ไหมจะเหลือแค่กรรมเหตุกรรมภาวะ อ่าโอเคป่ะ อ่าโอเค แต่ว่าเครื่องอาจารย์ก็แฮงเหมือนกันนะตอนนี้ ขนาดเครื่องยังรับตัวเองไม่ได้เลย
กระตุกนี่มันได้สองอันเลยใช่ไหมคะ
อะไรนะ
กระตุกอ่ะ
กระตุกไหม